สวัสดีครับ อ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งเตือนด่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องแรกก็ขอแจ้งเกี่ยวกับกรณีที่มีการโพสต์ข้อความนะครับซึ่งก็มีการระบุว่าทางอย.ได้มีการแพ้คดีหลังจากไฟเซอร์ถูกบังคับให้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลข้างเคียงของวัคซีนซึ่งข้อมูลในตอนนี้นะครับทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้มีการตรวจสอบข้อมูลและก็ขอชี้แจงว่าจากการรายงานเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีนเป็นการเฝ้าระวังที่ทำกันอยู่เป็นปกตินะครับซึ่งจำนวนแล้วก็อาการที่รายงานไม่ได้บอกว่าเกิดจากวัคซีนโดยรายงานเฝ้าระวังดังกล่าวนั้นไม่ได้มีการปิดบังหรือว่าถูกศาลสั่งให้เปิดเผยแต่อย่างใดเพราะมีการเผยแพร่ให้สาธารณะทราบเป็นระยะอยู่แล้วโดยที่ทาง ยู เอส เอฟ ดี เอ ก็จะมีการตรวจสอบว่าอาการต่างๆว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนั้นนะครับจะไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนซึ่ง ยู เอส เอฟ ดี เอ ก็คือองค์การอาหารและยาสหรัฐนะครับ อย่างไรก็ตามทาง ยู เอส เอฟ ดี เอ ได้มีการเฝ้าระวังหรือว่า safety ของวัคซีนโดยใช้ข้อมูลเฝ้าระวังผู้เชี่ยวชาญที่พิจารณาประกอบด้วยทีมผู้ทรงคุณวุฒิดังนั้นหากมีปัญหาความปลอดภัยที่อาจเกิดจากวัคซีนจะต้องมีการประกาศออกมาซึ่งไม่มีการปิดบังแต่อย่างใดสำหรับในเรื่องนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็อย่าไปหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนะครับซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงทาง Facebook ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเพิ่มเติมได้นะครับเตือนพี่น้องประชาชนเรื่องต่อไปนะครับในตอนนี้ก็มีการโพสต์ข้อความใน Facebook นะครับซึ่งก็มีการระบุว่าข่าวดีสินเชื่อเงินด่วนจากทางบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ไทยยืมได้ ห้าหมื่น บาทถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและในเรื่องนี้ทางธนาคารออมสินกระทรวงการคลังได้มีการตรวจสอบแล้วก็ขอชี้แจงว่าข้อมูลที่มีการเชิญชวนกู้เงินดังกล่าวนี้ไม่ได้เป็นบริการของทางธนาคารออมสินนะครับซึ่งธนาคารไม่มีความเกี่ยวข้องแต่อย่างใดอีกทั้งนะครับก็ยังมีการนำตราสัญลักษณ์และก็โลโก้ของทางธนาคารออมสินไปแอบอ้างด้วยรวมถึงก็มีการแนบลิงก์ชักชวนให้มีการคลิกเข้าไปใช้บริการกู้เงินนั้นก็มีความเสี่ยงต่อการถูกหลอกลวงได้นะครับซึ่งการประชาสัมพันธ์และก็การชักชวนดังกล่าวสร้างความเข้าใจผิดให้กับลูกค้าและก็พี่น้องประชาชนอาจทำให้หลงเชื่อว่าธนาคารออมสินมีส่วนเกี่ยวข้องและส่งผลต่อชื่อเสียงและก็ภาพลักษณ์ของทางธนาคารออมสินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ เรื่องต่อไปก็มีการโพสต์ข้อความใน Facebook เช่นกันนะครับซึ่งก็มีการระบุว่าเงินด่วนโอนไวส่งสบายปล่อยเงินกู้รายเดือนสนใจสอบถามทักแชทหรือว่าแอดไลน์มาที่ แอท ห้าศูนย์หนึ่ง เอ ที ยู เค เอฟ ซึ่งในเรื่องนี้ทางธนาคารกรุงไทยและก็ทางธนาคารออมสินกระทรวงการคลังได้มีการตรวจสอบข้อมูลและก็ขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับทางธนาคารทั้งสองแห่งแต่อย่างใดและยังมีการแอบอ้างนำตราสัญลักษณ์ของทางธนาคารไปใช้ด้วยนะครับอีกทั้งการนำลิงก์ชักชวนให้มีการคลิกเข้าไปซึ่งก็ไม่ทราบได้ว่าเมื่อคลิกเข้าไปแล้วจะมีอะไรนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์และก็ชักชวนดังกล่าวนี้สร้างความเข้าใจผิดให้กับลูกค้ารวมถึงพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดซึ่งในเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะตามเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ในทาง Facebook ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมหรือว่า Anti Fake News Center Thailand ได้ครับต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆที่แจ้งเตือนเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ